สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องสุผู้สุขคนนะครับเนาะมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วพาพี่พาน้องมาเลาะว่านแห หาแนวกินน้ำคลองขุดไม้อีกแล้วครับพี่น้องครับช่วงนี้ไม้หาอยู่หากินมันหายากนะครับเนาะมาคลองนี้ดูก็จะเฝ้าเบื่อกันนะครับเด้อไปไปครับไปลุ้นกันว่ามันสิหมานหรือว่าหมานมื้อนี้ไปครับ สิจอบบ้านเอาเก่าได้พี่น้องเด้อแล้วก็คลองที่ผมมาวานนี่มันบ่แม่นสระผมนะครับเนาะมันบ่แม่นสระพระเจ้าขุดร่องน้ำสิปลูกปาล์มครับพี่น้องครับ แต่ว่าน้ำมันบ่แห้งเนาะมันก็เลยมีปลาเพราะมีปลาครับมามาจอบบ้านน้ำกันครับมันลุ้นกันมันสิหมานหรือบ่หมานเนาะ เอามาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องว่าปลายังบ่อนเนาะถ้าบ่อนแบบนี้ถ้าบ่แม่นปลาเข็งกับปลาสลิดแหละครับพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็ว่านไว้เนาะ โอเคครับงมมือก่อน ท่านปลาซ้ำบ่บุเลย <laughs> บ่สู้เลยพี่น้อง มิดต่อยม้อยเลย แม่นบ่บ่อนแบบนี้บ้านบ่ทัน <laughs> โอ้ พ่อโตแล้วพี่น้องน่าจะแม่นปลาสลิดนะครับเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน โอ้ปลาสลิดอีเละ พันแหมุนบุ่ม เหยียบอยู่ตั้งโดนหาเอาพ่อ <laughs> นี่ครับพี่น้องปลาสลิดตัวงามอยู่ ปลาตะแหลงน้ำได้ปลายังก็เอาเบิดเลยครับพี่น้อง <laughs> เตรียมแหลกไว้แล้วครับโอเคครับเดี๋ยวหื้อแหไปจอบต่อครับ บาทแรกเป็นปลาสลิดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตอนนี้ย้ายคลองแล้วนะครับย้ายมาคลอง ทางป้ายหญ้าแล้วเนื่องจากว่าได้ยินเสียงปลามันสวบทางนี้หลายเนาะไปไปครับจอบต่อครับ บ่อนใหญ่เลยพี่น้องมีน้ำหางพร้อมเนาะคือยังปลาคออยู่ครับ ตอนนี้เรียกตีนแหไปเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวลองงมเบิ่งกัน นี่นี่นี่ โอ้ย ปลาเข็งพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวปลดก่อน นี่ครับพี่น้องปลาเข็งแม่งามอยู่ <laughs> บอลบักไงแม่นตัวนี้สมอเจ้าของนำหางนี่ครับนี่ครับปลาเข็งครับโอเคครับ เดี๋ยวใส่ถุงหมานกันเดี๋ยวลองงมอีกจักเทือนะครับเนาะ เอาพี่น้องสรุปผลงานหว่านแหเบิดมือ ได้ปลาเข็งตัวหนึ่งครับปลาสลิดตัวหนึ่งครับแต่ว่าสิบ่เอากลับบ้านนะครับเด้อบ่เอากลับบ้านเดี๋ยวสิเฮ็ดกี้กินอยู่นี่แหละครับนี่ไฟดังแล้วครับนี่ไฟ นั่นกองไฟ <laughs> เดี๋ยวกี้กินอยู่ข้างคลองเลยครับโอเคครับผม มันกับบ่หมานไปไหนเนาะมื้อนี้เนาะ เอามาพี่น้อง มันบ่หมานกับกี้กินเลยครับเออเผากินอยู่นี่แหละ เผาทุกกี่เท่าเลยบ่ได้เอาหยังมาพร้อมเนาะ สองเศร้าก็บ่ได้เอามาเออ เกลือก็บ่ได้เอามาเผากินธรรมดานี่ครับเอา ปลาสลิดมันตายแล้วใส่ไปเลย แล้วปลาเข็งมันท่านตาย เดี๋ยว มันตายมันถือไฟมันก็ตายดอกปลาเข็ง อื้อ ลอยมันดิ้นตายอยู่นะ มันบ่มาเนาะเอากลับบ้านกับลูกเทยังกินครับ ได้ทำนี่ ได้ทำนี่กินทำนี่แหละ กี้กินซื่อๆนี่ <laughs> บ้านแหเบิดมือ ได้ปลาสลิดตัวหนึ่ง กับปลาเข็งตัวหนึ่งครับพี่น้อง เออบ่หมานหายบ่หมานขาด <laughs> โอเคครับเดี๋ยวกี้ปลามันสุกก่อนยังไงพอกันตอนปลาสุกเนาะ กี้ข้าวเดียวตลอดปลานี่ไฟแห้งไปนี่ครับ ตอนนี้กี้ปลากับสุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ปลาสองตัวกี้เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคครับเดี๋ยวมากินน้ำกันครับพี่น้องครับ มามาครับนี่กี้ปลาสุกแล้วมา เดี๋ยว ให้เจ้าที่ก่อน <laughs> เจ้าที่มักหัวปลาเข็งกับหัวปลาสลิดนี่แหละมั้ง ให้แต่ปลาเข็งกับปลาสลิดเนาะให้ทั้งสองหัวเลยเจ้าที่นี่เอา ให้หัวให้พุ่งน้ำ เด้อกินข้าวกับลูกกับหลานเด้อไปกินปลาไม่กินข้าว <laughs> กินกี้ปลาลูกหลานเด้อมามามา วันนี้มากินน้ำกันอีกเด้อเจ้าที่เด้อ มาพี่น้องมา ลำเลยครับ ปลาสดๆเนี่ย โอ้หวานดีขนาด กี้เก็ตมันใหม่เอาแล้วเนาะเสียดายไปเอาสองเศร้ามาพี่น้อง <laughs> ไปเอาสองเศร้ามานั่งมือนี่ ปลาในคลองเนี่ยมันเหลือหลายอยู่ครับแต่ว่า คือว่าล่ะ มันขึ้นไปอยู่น้ำปลาหญ้านะครับเนาะ ทางคลองน้ำมันขึ้น มันก็เลยขึ้นไปอยู่น้ำปลาหญ้า มันก็เลยบอกออกมาบ่อนข้างนอกครับ ว่านยาก มันต้องเอาเบ็ดมาใส่เอาเนาะ ว่าจะมาใส่เบ็ดกะหาเหยื่อมาได้พี่น้อง <laughs> หาเหยื่อยากช่วงนี้ ต้องไปไต่เขียดจักมือหนึงเดี๋ยวว่างๆก่อนครับ น้ำมันหลากขึ้นไปในป่าหญ้าไปแล้วครับ ปลาคอสวบในป่าหญ้ากุบกับกุบกับอยู่ นี่ตัวใหญ่ ได้ยินเสียงหรือว่า <laughs> ที่ผมได้ปลาใหญ่เนี่ยบ่แม่นว่าผมเมกบ่แม่นหยังนะครับมันปลาใหญ่อีหลีนะครับเนาะเพราะว่า น้ำแถวเนี่ยมันบ่เคยแห้ง มันเป็นดินผุนะครับเนาะดินป่าผุ ปลามันก็ไหลเป็นหยังนะครับ แต่ก่อนที่ผมใส่เบ็ดกะจังซี่ล่ะ ได้แต่ตัวใหญ่ หลายพร้อม ปลาคอครับ ปลาดุกกับรุ่นๆ แบบนี้นะครับหาอยู่หากินกันไปเนาะ ได้หน่อยก็กินตังหน่อยนะ <laughs> มามาพี่น้องกินน้ำกันครับนี่เบิดเราได้ตัวหนึ่งเนี่ยปลาเข็งอ่ะ ปลาสลิดได้บาทเนี่ย โอ้มันดีขนาดปลาเข็งเนี่ย เนื้อหวานจ่วยๆ โอ้ปลาสลิดก็หวานดีกันครับ เนื้อ ปลาสลิด อืม แซ่บขนาดพี่น้อง โอเคครับผมเบิดปลาแล้ว สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณสุภูทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเด้อมันบ่มันก็เป็นธรรมดาของการหาอยู่หากินนะครับเนาะ <laughs> มือมือได้มันกับมันคักมันแน่มือบ่มันก็ จังซี่แหละครับคือเห็นนี่แหละ กะจังได๋ก็จังคอยพอกันไม่คลิปหน้านะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วครับจังคอยพอกันไม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ